สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ก็ช่วงเวลา สี่โมงเย็นจ้ะ จอยก็มาบ้านย่านะเพื่อนๆนะ เพิ่งมาถึงจ้ะ พายุลมเพื่อนๆ อันนี้ก็อยู่ในห้องนอนจ้ะ ห้องนอนจอย ตุ่มเต็มหน้าจอยนี่คือแพ้แพ้ฝุ่นนะเพื่อนๆนะ ลมแรง ลมแรงมาประมาณสองสามอาทิตย์ ทีนี้หน้ามันแห้งแต่พักมันก็เป็นตุ่มจ้ะ เป็นตุ่มคัน มันคล้ายๆตุ่มเหมือนสิวอะจ้ะนะ คัน แต่บอกไว้ว่าไม่ใช่มีแต่จอยเป็นนะเพื่อนๆนะ เพื่อนฝรั่งจอยก็เป็นนะ เพื่อนฝรั่ง เพื่อนที่ทำงานด้วยกัน เพื่อนข้างบ้านเขาก็เป็นจ้ะเนี่ย จอยก็ต้องไปเอายาคาลาไมน์เพื่อนๆ มาแตะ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 เอาไว้ ให้มันลด มันเป็นผื่นคล้ายๆลมพิษนั่นแหละ คล้ายๆอย่างนั้นนะแต่มันคันนะ แต่มันก็ยุบมันก็หาย เป็นทุกปีจ้ะ จะทาคาลาไมน์จ้ะเพื่อนๆนะ คัน ต้องทาจ้ะนะ คาลาไมน์ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ใช่สิว เป็นอย่างนี้ทุกปีจ้ะคัน แต่อันเนี้ยจะสิวอยู่เนี่ย อันนี้เจ็บ นี่ อย่างเงี้ย สวยละ สวยที่สุด จากในจักรวาลแล้วเนี่ย ยายเห็นตกใจ ยายเห็นในเฟซบุ๊กละ ว่าจอยทาอะไรอะ แกรู้อยู่จ้ะ ว่าจอยทาคาลาไมน์แก้คันเดแต่ว่าเดินออกข้างนอกนี่ก็ไม่ได้เพื่อน แต่ตอนเราจะไอ้นี่เราต้องล้างออกก่อนไง นี่ค่ะ แต้มแต้มมัน มันลดอาการคันได้ไงเพื่อนๆ ถ้าไม่แต้มยิ่งคันไปใหญ่เกาอีก ฮะ อักเสบอีกสิ เนี่ย มันเคยขึ้นแล้ว มันยุบ ทานี่แหละ นี่ คัน แต้มเลยเนี่ย สุดยอด จอยก็ ซื้ออาหารมาแบบว่า ready meal อ่ะเพื่อนๆ ready meal อ่ะ อาหารอินเดียนะ อาหารอินเดียคนละกล่องจ้ะ ย่ากล่องหนึ่ง จอยกล่องหนึ่ง แอนดี้ไม่ใช่คงไม่ใช่อินเดียหรอก ของแอนดี้คงจะเป็นไออาหาร Chinese อ่ะนะ อาหาร Chinese อาหารจีนอ่ะ เรียกเขาเต็มยศเลย เราจะปิดฝาไอ้นี่ก่อน ปิดก่อน นี่ไงคาลาไมน์อ่ะที่จอยซื้อมาไว้ใช้เนี่ยสำหรับเราคันนะเพื่อนๆเป็นลมพุงลมพิษคันอ่ะ เออเอาอันเนี้ยทา เขามันก็ไม่ให้ป้ายหน้าหรอกแต่จอยคันไง จอยก็ป้ายนี่แหละ เพราะก็ใช้อย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วไง นะลายตั้งแต่มาอยู่อังกฤษก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ ช่วงหน้าหนาวแบบช่วงเดือนเนี้ยนะ ใกล้ๆแบบว่าอากาศจะเริ่มเข้าแบบสปริงแล้วมันจะมีพายุลมเยอะๆ ฝุ่นเยอะๆ จอยก็จะแพ้แพ้แล้วก็คันจากฝรั่งเป็นเยอะมากนะไปหาหมอเขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนๆเขาก็เพราะผิวหน้ามันแห้งด้วยเนาะเขาก็จะให้โลไอ้ครีมที่เราทาหน้าแบบไม่มีแอลกอฮอล์มาทาแล้วจอยก็ทาอยู่ มันก็ไม่ได้มาลดอาการคัน มันแค่ลดอาการแห้งอะตรงนั้นน่ะนะนั่นแหละเพื่อนๆจอยก็แต้มมาเลยเนี่ยฮะ เต็มหน้าตกใจลูกสะใภ้อันนี้อ่างกุชชี่เพื่อนจอยเรียกอ่างกุชชี่ เราไม่ใช่กุชชี่หรอก แต่เรียกไงอ่างกุชชี่ฮะ ห้องน้ำของแกก็สไตล์อย่างเงี้ยจ้ะนะ มีอันนั้นก็ไม่ได้หิ้งพระนะ ไม่ใช่หิ้งพระนะเพื่อน อันนี้สไตล์ของคนอินเดียเขาที่เอาไว้ใส่เครื่องหอมจ้ะ พวกเทียนหอมหอมไอเทียนหอมอะจ้ะ เทียนหอมนะมันไม่ใช่ธูปเทียนหอมอะที่มาจุดมามาจุดไว้ในห้องตามห้องสปา มันมีความหอมอะจ้ะ ไม่ใช่ธูปนะ เออเดี๋ยวจะบอกว่าโหหิ้งพระทำไมมาอยู่ในห้องน้ำไม่ใช่หิ้งพระจ้ะ อันนี้สไตล์ของของย่าของฝรั่งเขาอะเขาทำหิ้งเหมือนเงี้ยเหมือนกับว่าใครจะวางดอกไม้ก็ได้ใครจะไว้วางเทียนหอมอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้กลิ่นในห้องน้ำมันหอมอะนะ มัน relax อะเพื่อนๆว่าไม่รู้จะอธิบาย
I don't think so, because I still need to. I don't think so, because I still need to work.
I was supposed to go and put my face on, Joy.
You want to go put a face on? You alright now? You tell everybody how you feel, Mom.
I'm, I'm okay, yeah.
I'm okay now, but that side you cannot.
I will be, I will be. Not this side. No.
Yeah, but look lovely smile, cheeky face. <laughs> อย่าไปเสริมเสริมสวยจ้ะเพื่อนๆนะ พี่แอนดี้
It's my turn to cook.
Yeah เออแอนดี้บอกว่าตอนนี้ตาฉันทำอาหารแล้วจะทำง่าย พี่แอนดี้ทำอะไรให้จอยเพื่อนๆดู What you tell people what you cook for me today?
Today I'm cooking chicken tikka masala for you.
Yeah, and what your mom?
Chicken biryani.
So slow เลย
Chicken tikka biryani.
อู้อันเดียวเอ้ยเหมือนกับจักรินเลย
Chicken biryani. It's Indian.
<laughs> อันแอนดี้ขี้คุยมากเพื่อนๆเอาแค่ใส่ในไมโครเวฟให้จอยจ้ะ
Do you want a spoon?
Yes please โอ้โห ดูแล take care ดีมากเลยวันนี้ เกิดอะไรขึ้นกับพระเอกของเรา นะของแม่ด้วยน่าจะย่าแกก็จะไปเสริมสวยนิดนึงแกบอกนะเพื่อนๆนะ แกก็ออกอยู่แต่เมื่อกี้จอยก็บอกว่าจอยไม่มั่นใจว่าแกจะให้ไหมเออนั่นแหละ แกก็ให้ได้แค่นั้นแหละ แกบอกแกไปเสริมสวยสักหน่อยก่อนแกบอกอย่างนี้เพื่อนๆนะไม่รู้แกไปแต่งอะไรอีกนะพวกจอยก็ได้ขนฟงขนฟืนเข้ามาแล้วลมแรงนะวันนี้เนาะแอนดี้เนาะ
Uh.
เออด้วยโอ้โห it's not good ด้วยเนาะเออครับสิ
Aha.
เออเห็น I'm
Where are you having your tea?
I'm สวยแอนดี้ I think
Where are you having your tea?
in there I'm สวยนะแอนดี้เนาะ
Very.
มากมากเนาะสวยมากเลย ยิ่งมาทาแต้มแต้มอย่างนี้ยิ่งสวยเลยเพื่อนคนเขาหัวเราะจอยอยู่จอยลืมไปหุ่นมา
Sorry, sorry.
ลูกลูกสวยลูกมามืออำสวยอยู่เนาะ
Yeah. Beauty, beauty spots.
<laughs> What you say?
Beauty,
Beauty
beauty, beauty spot.
อือหือบอกว่าสวย ไอไอตุ่มสวยเสียงบอกสวยเนาะ แค่นี้คอสวย
What?
สวย
Wait.
สวย
Wait.
No, no, not that one. <laughs> อันนี้ค่ะ
<laughs> You'll have me swearing on there.
No, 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 no. สวย it mean beautiful, mom. สวย and they can spell สวยสิ
Okay.
S W A R E.
Swear.
Swear.
Swear. Swear.
Swear.
สวย
Swear.
Right, swear. S W A Y.
Sway.
อืม
Sway. Yeah, sway.
No, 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 no. And come come <laughs> no, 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 not good that one. <laughs> อย่างเงี้ยอย่าบอกสวยสวย it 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 work you know.
If it works, that's fine.
Yeah, that what I I do I use every year, mom.
Well, that's good.
Because when doctor say go buy some this some that, but not not stop itchy.
No.
The why I use that because I got dry skin and have spot come up, you know, when this winter time
Yeah.
and work.
Right, good.
Is that what you're saying?
The why <laughs> ที่พี่แอนดี้ทำให้จอยแล้วจ้ะนี่
Don't drop it.
เอ้ย not drop Andy look mom it's mine this one look you want some try
Oh, yeah. No, all right.
you want to try
No, no, you're fine. You eat.
you sure
Yeah. Where are you gonna sit?
กินแล้วจ้ะย่ากินห้องนั้นนะเพื่อนๆนะย่าแกต้องนั่งกินข้างในจ้ะน่าจ้ะนะก็ถ่ายได้กันนิดๆหน่อยๆ Your tea don't now mom it smell nice เดินไปก็
That other one that.
นะอืมอืม
Yeah.
Oh yeah thank you
Other one, I don't know why it's not working, Joy. Um,
อืมแต่วันทุก night แล้วเนี่ย Are you move your mouse in here now?
oh yeah, there's one there and there's one there.
Yeah, because I and Andy very like it.
They're nice, aren't they?
Yeah, it's very very nice. You want to try my food, mom?
Uh, no, you're all right, Joy.
You sure?
Mm.
It's not hot, you know.
Yeah,
แกทำอะไรของแกไฟ It's
Oh, they're mice.
อะไร
They're good, aren't they?
there are, I just,
Where'd you get them from?
they were in shop
Right.
What what is it?
just before I, the day I left.
Oh, you got the light.
Yeah.
Get a spoon, man.
Look like cherry, mom.
Like cherries, yeah.
Mm.
<laughs> Yeah. Yeah.
It's very nice.
Is that okay? Good.
Yes, thank you. เดี๋ยวไปเปิดไฟคริสต์มาสเพื่อนๆ ข้างหลังจอยอะไฟคริสต์มาส เสียงลมนั่นเนี่ย มีแต่เสียงลมจ้ะ เสียงลมดังต้นไม้พัด วิววิวเลย
I don't know if there's any others in there.
พรุ่งนี้จอยก็จะไป
I know there's
กับพี่แอนดี้ที่ซอเบิร์นเพื่อนๆเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าจองไอ้โรงแรมนะจองโรงแรมที่ว่าจะไปพักแต่ทีเนี้ยแอนดี้ยกเลิกนะ cancel ไม่ไปจอง เพราะว่าถึงจองเราก็ไม่ได้เดินไปไหนลมแรงลมแรงฝนตกนะตรงตรงที่จะไปวันเนี้ยตรงจะตรงที่จะไปวันพรุ่งนี้เพื่อนๆโทษทีวันเนี้ยตรงนี้ฝนไม่ตกแต่ที่นู่นที่นู่นอ่ะวันนี้ฝนตกไงก็เลยแบบว่าจอยก็เลยเลิกเขาเรียกอะไรนะ cancel ไปจ้ะก็แต่ว่าพี่แอนดี้ก็ยังจะไปไปคุมเขาอยู่จ้ะไปคุมกันในการวิ่งอะคล้ายๆแบบว่า
You know, when we pulled up.
ไปเช็คว่าคนวิ่งอ่ะกี่คนได้เบอร์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่ใช่เป็นธุรกิจของตัวพวกจอยนะไม่ได้เงินนะอันนี้ไปช่วยเขาแล้วแอนดี้เขาเขาก็จะเจ้าของกิจการการวิ่งมาราธอนเขาก็จะให้ให้ point แอนดี้อะว่างวดนี้ให้เท่าไหร่เงี้ยเพราะว่าสะสม point เอาไว้ตอนที่เราจะไปวิ่งเราไม่ต้องไปเสียเงินไงถ้าเราไปวิ่งที่เนี่ยมาราธอนอะนะเราจองเราจองที่ว่าจะวิ่งอะเพื่อนๆไม่ใช่ถูกๆนะห้าสิบห้าสิบหกสิบปอนด์นะแค่เราจะไปวิ่งอะเราต้องเสียเงินนะที่เนี่ย
You're not leaving up.
ห้าโมงสิบนาที
Yeah, ten past five.
ห้าโมงสิบนาที
Yeah, you can put coal on these and on for whatever goes down.
Yeah. Yeah, do you want me to put it on?
Can put a bit on the
No, it's alright.
ย่าก็ดีใจแต่ลูกมาจอยก็ซื้อดอกไม้วางไว้ตรงนู้นจอยก็ดูดฝุ่นให้แกแล้วเพื่อนๆแต่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะตอนที่มาถึงก็รีบๆดูดไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูหรอกจ้ะห้องน้ำจอยก็ขัดห้องน้ำขัดอ่างให้แกแค่นั้นแต่พื้นนะแกไม่ให้ถูจ้ะนะเพื่อนแกบอกแล้วว่าไม่ให้ถูแกบอกว่าแกถูอะ
Is it across?
ปีละครั้ง <laughs> ปีละครั้งเพื่อนมาถูช่วงนี้มันหนาวเดี๋ยวแกก็ไปยืไปเดินล้มล้มขึ้นมาทำไงนั่นน่ะเห็นไหมเราจะพูดไปพูดมาจะไปทั่วละแกจะล้มจ้ะเพราะว่าถูพื้นบ้านหญ้าพื้นไม้อย่างเงี้ยมันต้องมีน้ำยาจ้ะน้ำยาสำหรับถูพื้นโดยเฉพาะแบบว่าคล้ายๆมันจะมีน้ำยาแบบมันๆนะเพื่อนๆไม่ได้ทาไม่ใช่ชแลกนะน้ำยาแบบว่าไม่ใช่ว่าเคลือบเงาก็ไม่ใช่มันจะมีน้ำยาทำให้แบบว่าพื้นแบบคงที่อย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่ให้แบบว่าถูกน้ำแล้วด่างอ่ะตัวเรียกไม่ถูกหรอก
But no, it didn't take long to get warm.
อืม
Well, I was saying that
ไม่ถูบ่อย
when we came in,
แต่
first thing,
ไอเนี่ย
like that.
พื้นพื้นพรมอ่ะต้องต้องดูดบ่อยดูดูดทุกวันได้ก็ยิ่งดีจ้ะแต่ย่าแกยังไม่ได้หายดีนะเพื่อนๆนะ ก็ยังบอกยังบอกยังที่จอยบอกอีกสามเปอร์สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคือตอนเนี้ยแกต้องแปะเหมือนก็แปะไอ้ยา ยาแก้ปวดอ่ะมอร์ฟีนอะไรเงี้ยแผ่นแผ่นยามอร์ฟีนอ่ะ ต้องต้องปิดเอาไว้ แล้วมันกำหนดอยู่ได้สามวันแล้วแล้วก็ต้องมีคนมาเปลี่ยนให้เขาเงี้ย เดี๋ยว คืนนี้จอยจะเปลี่ยนให้แกเลยจ้ะ เพราะว่ามันผ่านมาสองวันกว่าแล้วแกได้บอกว่าเออเธอเปลี่ยนให้ฉันเลยก็ได้จอยเพราะว่าฉันไม่มีใครเปลี่ยนให้แกก็ แปะไม่ได้แล้วเนาะขนาดเรา เราดีๆเรายังแปะไม่ได้เลยเพื่อนๆเดี๋ยวจอยจะแปะให้แกอยู่ เขาคุยกัน จอยมาถึงจอยก็ทำมันเสร็จก็นั่งคุยกับแกนานอยู่เพื่อนๆ แกก็นั่งเล่าเหตุการณ์ของแกนะคนแก่ แต่ว่าแกก็มีคนมามาเยี่ยมมาเยือนนะเพื่อนๆนะเพื่อนฝูงแก ที่ว่าแถวๆนี้แหละ เขาก็ แวะเยี่ยมมามาเยี่ยมเยียนบ่อย พาแกออกไปข้างนอกเงี้ยจ้ะขับรถมาพาแกออกไปทำ เขาเรียกอะไรนะ ทำกิจกรรมของคนแก่จ้ะนะไปตาม เหมือนกับบ้านเราก็เขาจะเรียกตำบลนะวิ village hall อีกหมู่บ้านหนึ่งเงี้ยไปนั่งกินกาแฟกาแฟนั่งคุยสมาคมคนแก่ เพื่อนเขาก็ขับรถมารับนะ
I mean, I was worried about this
เพื่อนเขาขับรถมารับมาส่ง
do it,
มานั่งคุยอย่างเงี้ยแล้วก็
but I'm not
วันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
I
มารับไปกินข้าวนะจอยไม่สามารถที่จะขึ้นมาทุกวันได้นะเพื่อนๆบ้านย่ากับบ้านจอยไกลกันมากจะขับรถเป็นชั่วโมงจ้ะนะไปกลับก็สองชั่วโมงถ้ารถติดก็โอ้โหสองชั่วโมงกว่าเพื่อนๆ ไปกลับอ่ะ จะให้ย่าไปอยู่กับจอยย่าเขาไม่ไปหรอกแต่ละบ้านจอยอ่ะ มันขึ้นลงลำบาก นะขึ้นลงลำบาก ห้องน้ำอยู่ข้างบนห้องนอนอยู่ข้างบนย่าจะลงมาข้างล่างมันลำบาก ตกมา ขาหัก แขนหักไปกันใหญ่ ย่าเขาบอกเขา อยากชอบอยู่บ้านของเขาเอง ยิ้มกันใหญ่วัดอันเด้ หมดแล้วเพื่อนๆ คุยกันเห็นไหม สองคนแม่ลูกคุยกัน What you want to say?
Is that stuff on your face growing?
No, because it's dry.
Looks like looks like fungus <laughs> on a tree.
Fungus.
Mushroom.
Mushroom. โอ้
Spreading.
เพื่อนๆ โอ้โห ปากคอเลาะลายมาดิฮะ ดูหาว่าดอกเห็ดกำลังขึ้นบนต้นไม้อะ How you make you think like that?
You just look then, it looks like it's getting bigger.
Yeah, mom.
It does actually. <laughs>
You won't be able to get it off, it'll be like that forever.
ดูดู นี่นี่ก็ว่านี่ก็ว่าจอยเหมือนดอกเห็ดเหมือนก็เห็ดกำลังงอกกำลังโผล่งอกบนต้นไม้เหมือนเห็ดพวกเห็ดนางรมเห็ดนางฟ้าอันดิ
Spreading. You won't be able to wipe it off.
คอส
You'll always look like that.
Five hundred.
กินยาจ้ะ
In in um, Lanzarote you get a hundred one.
That one. But in India it more strong นะเนี่ย
You get what, Mum?
when doctor give you
You get um, double strength, a thousand, thousand it is.
Ah, right.
thousand. Have a look, mom.
So instead of having to take two, you just take one.
Yeah.
Can I have a look?
Well, don't they sell right strong ibuprofen in India? We
อันนี้ห้า ร้อยกรัม
because you used to have some, didn't you?
Yeah, you, you can get six hundred in India.
But but in in Spain it one uh, one thousand gram.
That's all right.
This we can have two for for one one
Milligram. Two for one.
Two for one, I'll show you.
อืม
I'll show you which they are.
อืมไปละ
There's the box there.
อ๋อ นี่จอยซื้อมาให้ย่าเพื่อนๆดอกไม้ ซื้อมาให้ย่า This one, mom. This one. โอ้โห It's strong นั่นเนี่ย mom.
Yeah.
One one G.
One gram, yeah.
What are them, Mum?
Yeah, this strong one.
I'll show you tomorrow.
เอากระถางไอ้นี่ดอกไม้ย่าอันนี้ก่อนอันนี้จะเปิดก่อไฟให้ย่าจ้ะเอาไปตั้งไว้ตรงนี้ ตรงทีวีโอ้อันนี้เอ้ยเสียงเรือเรืออะไรขนาดนี้เนี่ยเอาไปตั้งไว้บนนี้นี่นางกำลังจะก่อไฟจ้ะอืมก่อไฟให้แม่โอ้ไหวอีก <laughs> อันนี้โอ้จะย่อยไม่ไหวเตาผิงอีกอะเพียนที่ไหวเตาผิงเพื่อนเอ้ย Look nice เลยเนี่ย in there.
Yeah.
Christmas tree ที่นั่งของย่าเพื่อนๆบัลลังก์
Ah, them little mice were all right, weren't they?
Yeah, they're good, aren't they?
<laughs> Yeah. I don't know where I've put 'em. Oh.
โอเคเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย